คิดไปคิดมาอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่กลัวตัวเองทำไม่ถึงเท่าที่ตัวเองคิด ก็เลยไม่ทำ
ภาพลักษณ์ที่ออกมาก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่แม้จะดูเหมือนคนขี้เกียจก็ตามแต่จริงๆสาเหตุที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นเพราะว่า กลัวว่าจะทำไม่สำเร็จหรือทำได้ไม่ดีพอหรือไม่เต็มร้อยก็เลยไม่เริ่มทำสักที มันก็จะมีคำที่เรียกอยู่คือเรียกว่า lazy perfectionist นะครับ วิธีการที่จะจัดการภาวะนี้ให้ได้เนี่ยโดยส่วนมากถ้าปัญหามันเกิดตรงไหนเราก็จะจัดการปัญหาตรงนั้นเนาะปัญหาของ lazy perfectionist ก็คือว่าตั้งความคาดหวังหรือตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงจนเกินไป ฉะนั้นถ้าจะต้องจัดการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับภาวะเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวความคาดหวังที่ตั้งไว้หรือว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้สูงจนเกินไป ลองค่อยๆปรับหรือหามุมมองใหม่หรือว่าลดลงมาดู เอาในระดับที่ไม่กดดันตัวเองจนเกินไปแล้วก็สามารถทำให้เป็นจริงได้ก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วกล้าที่จะลงมือทำอะไรได้มากขึ้นครับ